วัสดีค่ะ <laughs> เอใส่แล้วแต่ว่าเสียงคือเป็นจังซี่วะเสียงใหญ่ให้ วันนี้ไปขายโจ๊กไหแต่ว่าพานี่มันใส่แบบ ยังบ่รู้ตำแหน่งมันใส่แบบไหน ใส่แล้ว เอามา
สวยเวอร์
แต่ว่าสีนี่คือแบบต้องลงผิวเด้เพราะว่าสีทำลายสีผิวจริงมาก สะอ่อนความเหลื่อมอันนี้ไหม มันเป็นงานติดกาวก็จริงแต่ว่า มันวิบวับแฮงขอบคุณชุดสวยๆจากร้านผ้าไหมออลิงนะคะครับเบิ่งสีมันเป็นสีส้ม สีส้มแบบว่าเงาเงาชมพูไหมเขาเอิ่นสมพีชแบบส้ม feel นี้ แล้วก็ตัวลายก็จะเป็นสีส้มส้มจาง มากหลายก็เป็นผ้าไหมแพรว่าน ผู้ไทยกาฬสินธุ์นี่แหละ
หมุนหมุน
มันหมุนบ่ได้มันสิค่าวุ้น
ใช่อะ
อ่ะ
เดี๋ยว สวยเวอร์
อันนี้เอามาใส่ผมก็ได้เลยเนี่ยเพราะมันยาวมันจะใส่ผม
เดินมาแบบนางแบบ เดินมาแบบนางแบบ
แม่เมื่อย